ฮัลโหลทดสอบ3 4เช็ค เช็คทดสอบ
สวัสดีครับวันนี้เราก็อยู่จังหวัดศรีสะเกษนะครับ อยู่อำเภอศรีรัตนะนะครับ ก็ พี่น้องเพิ่นก็มารอกันตั้งแต่ หัวค่ำแล้วครับเพราะว่าเพิ่นเจออุปสรรคนะครับ ในการติดตั้งเวทีเนาะครับ เนื่องด้วยสภาพภูมิอากาศนะครับ พื้นที่อำเภอศรีรัตนะที่เป็นพื้นที่ค่อนข้างต่ำนะครับ ก็มีน้ำท่วมนะครับฝนตกนะครับ เพิ่นก็ย้ายเวที2จุด3จุดนะครับ
ทดสอบ3 4
ก็เลยมาได้บริเวณนี้นะครับ ก็ใช้เวลาในการติดตั้งนะครับ มันก็เลยสิค่อนข้างดึกแหน่แต่ว่าเพิ่นก็สิเล่นชดเชยขยายเวลาออกไปอยู่ครับคิดว่าเนาะ
เช็คทดสอบ ฮัลโหลทดสอบ3 4 5เช็ค
ครับ เพิ่นก็ติดตั้งถือว่าเร็วอยู่ครับเนาะเพราะว่าผมมาก็ทุ่มกว่าทุ่มมาฮอดเกือบทุ่มก็เพิ่นกำลังขนของลงจากรถนะครับ
ห
เวทีเพิ่นก็
ลบหลบ หลบทดสอบเช็ค
ใหญ่แต่ว่านี่ได้บ่เต็มที่เด้อครับ
one
บ่แม่นดอกเอาตัวนี้ไปใส่มันก็จะเรียนมาให้เราเนี่ย
เพราะว่าด้วยข้อจำกัดด้วยเวลานะครับเอ้ยด้วยสถานที่นะครับก็เลยได้บ่เต็มร้อยนะครับ ก็เลย
อันนี้ซามิงโตเอาไปว่างหันบ่
เพราะว่าพื้นที่แคบนะครับว่าง่ายๆ ก็เลยได้ประมาณนี้นะครับ
มิวเรามิวเทละโตมึงดูมิวหาเทละโตมันเป็นน้ำตัวไหนมันเป็นน้ำคีย์บอร์ดหรือเป็นน้ำหยังเนี่ย
ทดสอบ3 4
จุดนี้สิเป็นน้ำนะครับน้ำขังมันก็เลยทำมานั่งแช่น้ำก็สุดยอดแล้วครับ ค่าบัตรก็120นะครับ120หลายอยู่เด้อครับเพราะว่าบริเวณมันยาวนะครับ
ทดสอบเช็คเช็คทดสอบ3 4 5เช็ค ทดสอบ3 4 5 6
ผมก็ ยื่น FC ก็เอ้ยแอดมิน <laughs> ก็ส่งฝาลิโฟสองฝานะครับ ก็อยากส่งดีเนาะสิได้ ค่าน้ำมันนะครับ อาจจะอยู่เต็มที่ได้ ประมาณ ถ้าที่3คือบ่ได้นอนเด้อครับที่3ไปก็คืออาบน้ำไปฮอดเทื่อสิฮอดเทื่อสิกลับฮอดบ้านก็ แจ้งพอดีอาบน้ำไปทำงานต่อประมาณนี้นะครับ แต่มื้ออื่นก็บ่ไหวแล้วครับก็คงบ่ได้ไปนะครับร้อยเอ็ดบ่ได้ไปอยู่แล้วครับเพราะว่าสภาพเรามันบ่ได้พักผ่อนมันก็แย่นะครับ
สอบเช็ค ทดสอบ3 4
จั่งใดก็ขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะครับเนาะ มาพ้อกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ